ครับแล้วกลับมาติดตามเที่ยงวันทันเหตุการณ์กันต่อในช่วงต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันค่ะ เชื่อว่าในตอนนี้คุณผู้ชมหลายท่านกำลังวางแผนหรือว่าเตรียมตัวที่จะออกเดินทางไปเที่ยวในช่วงสงกรานต์กันนะคะ วันนี้เรามีเทคโนโลยีใกล้ตัวที่เป็นตัวช่วยที่ดีในการเดินทางมาฝากกันค่ะ เริ่มจากเมื่อท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่ทำงานมาวางแผนการเดินทางตรวจสอบเส้นทางการจราจรกันก่อนนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ maps dot google dot co dot th ตรวจดูว่าเส้นทางที่เราจะใช้รถติดขนาดไหน บอกไว้ด้วยเส้นเขียวเหลืองแดงค่ะ ล่าสุดก็สามารถใช้ได้สำหรับทางหลวงและถนนสายหลักทั่วกรุงเทพ โดยคลิกที่แถบ Traffic หรือว่าจราจร หรือว่าจะไปดูที่เว็บไซต์อื่นๆนะคะ อย่างเช่น traffy dot in dot th ซึ่งก็ถูกพัฒนาขึ้นโดย เนคเทค แสดงความหนาแน่นจราจรไว้ด้วยเส้นสีเช่นเดียวกัน และก็แสดงป้ายจราจรอัจฉริยะตามแยกต่างๆไว้ด้วยค่ะ อีกเว็บหนึ่งก็คือ traffic dot longdo dot com นอกจากแสดงความหนาแน่นของจราจรบนแผนที่แล้ว ยังมีการแจ้งการจัดงานเหตุการณ์ต่างๆ อย่างเช่นน้ำท่วมอุบัติเหตุ การก่อสร้างการชุมนุมเป็นต้น แต่เมื่อออกนอกบ้านมาแล้วนะคะ มาอยู่บนถนน เว็บทั้งหมดนี้ สามารถใช้บนมือถือได้ด้วย เพราะว่ามีเวอร์ชันบนมือถือค่ะ อย่างเช่น Google Maps ก็มีแอปพลิเคชันที่มาพร้อมกับมือถือพวก iPhone หรือว่า Android ซึ่งนอกจากแสดงสภาพจราจรแล้วนี่ยังสามารถช่วยนำทางได้อีกด้วย ส่วน Traffy เพียงเปิดเบราว์เซอร์พิมพ์ traffy dot in dot th ระบบก็จะเลือกแสดงผลที่เหมาะกับมือถือของคุณมาให้นะคะ หรือจะติดตั้งแอปพลิเคชันบนมือถือไปเลยก็ไปโหลดได้ที่ info dot traffy dot in dot th slash download หรือว่าไปโหลดแอปมาจาก App Store สำหรับ iPhone ได้ฟรีๆค่ะ แสดงเป็นภาพสามมิติได้ด้วยนะคะ อีกบริการก็คือลองดูบนมือถือที่ไปโหลดมาได้ที่ mobile dot longdo dot com รองรับทั้ง iPhone BlackBerry Windows Phone Java และ Android ค่ะ เอาล่ะ คราวนี้เมื่อมาอยู่ในต่างจังหวัดแล้วนะคะ ก็หันกลับมาใช้บริการของกองบังคับการตำรวจทางหลวงค่ะ ที่เขาทำแอปขึ้นมาบนมือถือไว้บริการประชาชนโดยเฉพาะเลยนะคะสำหรับท่านเจ้าของมือถือ iPhone และสมาร์ทโฟนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android เข้าไปโหลดได้ที่ App Store หรือว่าไปที่ Android Market ค่ะ เพียงค้นคำว่า Highway Police Thailand แล้วก็โหลดมาใช้กันฟรีๆ จะช่วยให้สามารถดูที่ตั้งของสถานีตำรวจ และก็หน่วยบริการประชาชนที่อยู่ใกล้บนแผนที่ พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ และดูภาพจากกล้อง ซี ซี ที วี ตามถนนต่างๆ ได้อีกด้วยนะคะ แถมยังมีข้อมูลโรงพยาบาล ประกันภัยรถยก และก็มูลนิธิในจังหวัดต่างๆ ไว้เผื่อกรณีฉุกเฉินด้วยค่ะ ขอให้ท่องเที่ยวกันอย่างปลอดภัยและสนุกสนานนะคะ แล้วเว็บแล้วก็แอปที่เราแนะนำกันไปในวันนี้ กลับจากท่องเที่ยวแล้วเก็บไว้ใช้กันต่อได้ฟรีๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับทั้งเว็บแล้วก็แอปพลิเคชันที่เราแนะนำกันไปในวันนี้ได้ที่เว็บไซต์ของรายการ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส หรือว่าเข้าผ่านครอบครัวข่าว ดอท คอม สวัสดีค่ะ